สวัสดีครับ ผมโค้ชเอกจาก K Coaching นะครับ ตอนนี้ก็เป็นผู้ดูแลโครงการ One on One Coaching ของ OP Academy ครับผม สำหรับประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ผมก็โค้ชมาเกือบ 10 ปีแล้วครับผม แล้วก็ได้ Certificate จาก ITCA หรือ International Triathlon Coaching Association จากประเทศสหรัฐอเมริกาครับ แล้วก็เป็น Training Peaks Coach Level 2 ด้วยครับ สำหรับ One on One Coaching นะครับ มันก็คือการออกแบบแผนการซ้อมส่วนบุคคลเพื่อให้เพื่อนๆ สามารถบรรลุเป้าหมายได้ตามที่ต้องการครับผมไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายด้านไตรกีฬา เป้าหมายด้านทวิกีฬา การปั่นการวิ่ง ได้หมดเลยครับผมที่เป็น endurance sport โดยหลักการแล้วเราก็จะมีการออกแบบแผนการซ้อม 5-7 วันต่อสัปดาห์ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ขึ้นอยู่กับปัจจัยด้านการใช้ชีวิตของเพื่อนๆ การงานครอบครัว ต้องมีปาร์ตี้สังสรรค์ยังไงเราก็พยายามจะออกแบบแผนการซ้อม โดยขึ้นอยู่กับปัจจัยเหล่านั้นเป็นหลักครับ ซ้อมในลักษณะนี้นะครับมันก็จะเหมาะกับคนที่สามารถควบคุมเวลาตัวเองได้ สามารถแบ่งเวลาได้ วันนี้ถ้าไม่สะดวกซ้อม เราก็อาจจะต้องขยับไปเป็นวันพรุ่งนี้ คือไม่จำเป็นต้องคือตารางซ้อมมันจะมีความ flexible ครับผม แล้วก็เหมาะกับทั้ง มือใหม่ แล้วก็มือเก่าด้วยครับ แล้วก็ในทุกๆอาทิตย์ที่เราซ้อมกันไปนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับเลยก็คือ feedback ครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับนักกีฬา เพื่อที่ได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันถูกทางหรือยัง แล้วก็เป็นการลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บด้วยครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะฝาก One on One Coaching ไว้กับเพื่อนๆที่สนใจด้วยนะครับ One on One Coaching แล้วก็ OP Academy นะฮะเรา เหมือนครอบครัวเราเป็นเหมือน community นะครับเรามาร่วมกันทำ brick เรามาซ้อม brick ด้วยกัน เราออกไปปั่นทริปจักรยานด้วยกัน เราไปแข่งด้วยกันครับผม แล้วก็พบกันครับ